มายืนข้างหลังเพื่อนทำไมอ่ะพี่มอบเวทีนี้ให้เอาให้สะบัดไปเลยเออพี่เป็นกำลังใจอยู่ข้างๆไม่ไปไหนลูกพร้อมนะคะ ไม่เอาแถวเรียงเดียว ไม่เต็มเพลงก็ได้ไม่เต็มเพลงก็ได้เอาฮุกท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุกนะพร้อมนะอ้าวหนึ่งสองสามอ้าว โอ้ ย ยังไง อะไรยังไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเออเต้นด้วยเต้นด้วย แดนเซอร์อย่าเพิ่งลง แดนเซอร์อย่าเพิ่งลง เต้นเลยเต้นเลย เออ โอ้โห น่ารักมาก เออ อย่าอายอย่าอาย อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้โห โอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อย ไม่เอาพร้อมว่ะ